สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับทีมงานรักชาวนา Prathum Thani นะครับกับรายการ ข่าวเกษตรแนวใหม่นะครับวันนี้นะฮะวันที่ สิบเอ็ด นะครับมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาที่คลอง สิบสาม นะครับซึ่งเราได้นำผลิตภัณฑ์ SK999 นะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำนะครับมาทดลองใช้นะครับที่แปลงนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีที่แล้วนะครับใช้ตั้งแต่หลังใส่ปุ๋ยเม็ดหนแรก นะครับแล้วก็หลังใส่ปุ๋ยเม็ดหนที่สองแล้วก็ฉีดสลัดดอกนะครับซึ่งวันนี้นะครับถึงเวลาที่ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับอย่างที่ผมกับเจ้าของนาเนี่ยฮะได้สัญญาท่านผู้ชมว่าจะพามาเก็บขั้นตอนในการเก็บเกี่ยวนะครับว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไป สอบถามท่านเกษตรกรเจ้าของนานะครับว่าเกี่ยวแล้วเป็นยังไงผลผลิตเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะครับผมพาผู้ชมไปดูบรรยากาศก่อนหน้านะครับที่เราที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปพบกับ วี ดี อาร์ ย้อนหลังเลยครับ
ไรเกี่ยวแต่ตอนนี้คือเห็นผลเลยอะ
ครับครับ ครับ
เนี่ยฉีดไปปุ๊บเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงห้านาที เริ่มมี ผลอายุได้ยังไม่ถึงสามสิบวันนะดูราก
ครับ
เนี่ยครับดูรากนี่ครับ
โอ้
ดูรากเนี่ยครับเนี่ย
ครับ
แล้วสามแล้วตอนนี้รากเขาเพิ่งจะเริ่มแตกใหม่นะครับไม่ใช่ว่า อ่าแตกดังเดิมตอนนี้เขา
ครับ
คือเขาเจริญเติบโตได้เร็วมากเลยเพราะรากเนี่ยเขาเริ่ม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 ที่จะเริ่มที่จะแตกใหม่อีกแล้วครับ
นี่พี่รอบนี้
ใส่ไปห้าลูกครับ
ห้าลูกพื้นต่อพื้นที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ อ่ายี่สิบเก้าไร่ครับยี่สิบเก้าไร่ผม
ยี่สิบเก้าไร่นะอ่าอันนี้ข้าวสี่สิบวันแล้วนะครับ
ครับสี่สิบวันครับ
ครับ ครับ
ครับเนี่ยใบเขาจะตั้งทรงจะตั้งแล้วเขาจะสวย
ครับ อืม
ครับเนี่ยเขาจะมีเขาจะสะอาดเลยเขาไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยสะอาดมากเลย
ครับผม อืม ครับ
ครับผมเนี่ยเนี่ยฮะรากสี่สิบวัน
โอ้โหครับผม
ครับเนี่ยดูเนี่ย
ครับ
ครับเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูข้าวนะครับตอนนี้อายุเจ็ดสิบสามวันแล้วนะครับดูรวงยาวนะ ดูสภาพรวงฮะเนี่ย สวยครับเนี่ย
ครับมาเมื่อกี้พาท่านผู้ชมไปดู วี ดี อาร์ ย้อนหลังมาแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมมาพบกับท่านเกษตรกรเจ้าของแปลงนานะครับพี่ Sakol ครับแนะนำผู้ชมให้รู้จักอีกครั้งนึงครับพี่
ครับผมอ่าอ่า Sakol พูนเพ็งนะครับอยู่ตำบลหนองสว่างอำเภอหนองเสือจังหวัด Prathum Thani ครับ
ครับก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องราวในวันเกี่ยวนะครับ
ครับผมใช่
ถามพี่ Sakol หน่อยสิบวันที่แล้วที่ผมมาเก็บภาพที่พี่ Sakol ใส่ลงไปในนาให้ดูเนี่ยตอนนั้นมันยังไม่แก่ขนาดนี้พี่เนาะเป็นไงพี่ตอนนั้นเป็นไง
ยัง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  ตอนนั้นมันก็อ่าเริ่มเริ่มที่จะ ฉีดยารอบสุดท้ายช่วงสลัดเกสรพอดี
เกสรนะครับก็คือสิบวันก่อนหน้านี้
ครับผม ใช่ใช่ใช่ปีที่แล้วปีที่แล้วห้าห้าใช่
นะปีที่แล้วปีที่แล้วห้าห้านะครับประมาณปลายปลายปีเรามาเก็บภาพกันตรงนี้เนี่ยก็คือรวงมันสมบูรณ์ดีมากเลย
สมบูรณ์ครับใช่
ครับแต่ตอนนี้ครับไปดูนะครับณปัจจุบันเนี่ยวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห
ครับผม ครับผม
กรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูรวงสักหน่อยครับว่าเป็นไงบ้างครับพี่
ครับผมใช่ใช่ใช่
Sakol พาไปหน่อยครับ
ครับผมครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะครับรวง อันนี้คือข้าวพันธุ์อะไรนะพี่
พันห้าหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งน่าจากวันปลูกถึงวันเกี่ยวเนี่ยกี่วันแล้วพี่อายุมันเนี่ย
ครับผม แปดสิบเก้าวัน
แปดสิบเก้าวันปกติข้าวข้าวพันธุ์นี้มันกี่วันพี่
ประมาณห้า
ประมาณเก้าสิบวัน
ครับ
นะครับโอ้โหนะครับพี่ Sakol ครับอธิบายหน่อยครับว่าข้าวเนี่ยที่มันบอกว่าดีดีเนี่ยมันดียังไงพี่ตัวเนี้ย
ก็ดีครับคือรวงมันยาวดี
ครับ
อันเนี้ย
รวงยาว
รวงมันยาวครับเนี่ยเม็ดมันใส
อ่า ครับ
โดยไม่ต้องใช้ฮอร์โมนอะไรเลย
อ่าใช่นะครับ
ครับผม เนี่ย
เราใช้ตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบวันค่ะหนแรกนะครับหนสองในช่วงช่วงไหนนะพี่
ยี่สิบวัน สี่สิบวัน
สี่สิบวันแล้วหนสาม
แล้วก็มาหกสิบสามหกสิบวันนะ
หกสิบวันนี่นะครับทุกผู้ชมครับเรามาเก็บรายละเอียดแบบ ตัวต่อตัวนะครับถึงลูกถึงคนนะครับทุกจังหวะขั้นตอนเลยณแปลงแห่งนี้ยี่สิบเก้าไร่นะฮะ
ใช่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 ครับผม
นะครับ นี่นะครับผู้ชมครับดูรวงเขานะฮะเม็ดจะใสนะครับนะฮะเต็มเม็ดเต็มไหมพี่เนี่ยเต็มไหมครับโอ้โห
เต็มเต็มเต็มไม่ค่อยมีรีบมองแล้วไม่มีรีบ
นะครับครับผมเป็นไงพี่ดูผลผลิตแล้วเป็นไงบ้างกะเอาเนี่ย
ก็น่าจะอยู่ประมาณแปดสิบเก้าสิบถังนะครับ
ต่อไร่นะครับ
ครับต่อไร่ครับ
อ่าย้อนถามในปีนี้ใช้ปุ๋ยเม็ดไปกี่ลูก
สิบสี่ลูกครับสิบสี่ลูก
กี่ลูก
ครับรอบนี้สิบสี่ลูก
ทั้งหมดกี่ไร่นะพี่
ยี่สิบเก้าไร่ครับ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช้ เอส เค ช่วยตรงนี้เนี่ยใช้ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยกี่ลูกพี่
ประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าลูก
สามสิบสามสิบห้าลูกโอ้โหอันนี้
ครับผมตกไร่ละลูก
ครับปีนี้เหลือสิบสี่ลูก
ครับสิบสี่ลูก
โหลดต้นทุนเยอะนะพี่
ลดต้นทุนเยอะปีนี้
อ่าปกติของพี่เนี่ยต้นทุนต่อไร่เท่าไหร่
ต้นทุนต่อไร่ปกติก็ทำต้นทุนต่อไร่อยู่
ปกติ
อ่าประมาณสี่พัน
นี้เราเอา เอส เค มาเสริมตรงนี้แล้วต้นทุนลดเหลือเท่าไหร่พี่
เหลือสองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยบาทจากสี่พันนี่นะพี่
ครับผม
โอ้โหครับผมแต่ผลผลิตเนี่ยพี่ดูแล้วเนี่ยเพิ่มไหมพี่ปีนี้
เพิ่ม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 ปีนี้เพิ่มมามองดูข้าวเพิ่ม
ประมาณให้หน่อยพี่ต่อไร่สักกี่ถังประมาณเอา
น่าอยู่ประมาณไร่ละแปดสิบถัง
แปดสิบถังก็คือว่าเมื่อก่อนพี่ได้เท่าไหร่นะฮะ
ครับผมครับผม อ่าเมื่อก่อนได้หกเจ็ดสิบถัง
อ๋อก็ขึ้นมาอีกสิบถัง
เพิ่มมีสิบถังครับผม
สวนทางกับต้นทุนที่ลดลง
ครับผม
ครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครับผม เอางี้พี่ดูรวงดูอะไรแล้วเนี่ยที่พี่ว่าผลผลิตมันเพิ่มขึ้นเนี่ยเราดูจากอะไรรวงช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย
ดูจากรวงครับช่วงนี้ครับเพราะรวงมันมันสมบูรณ์
ครับ สมบูรณ์
แล้วรวงมันยาว
ครับผม
ครับผม
ครับก็ตั้งแต่หนแรกนะใส่หนสองเนี่ยเราเก็บรายละเอียดหมดเลย
ครับผมใช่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 
ซึ่งทุกทุกขั้นตอนในการใช้เนี่ยหลังจากใช้แล้วเนี่ยมันดีทุกครั้งเลย
ดีดีทุกครั้งดีทุกครั้งเลยครับ
ไม่ว่าจะเริ่มจากแตกกอมาใช่ไหมพี่ส่งรวงท้องอะไรสมบูรณ์ดีหมด
ครับผมใช่ครับใช่ครับ สมบูรณ์ดีหมด
ดีอยู่ทุกๆครั้งเลย
ดีดีทุกทุกครั้งครับ
ครับผมนี่ก็คือข้อมูลของท่านเกษตรกรนะครับยืนยันได้วันนี้ต้นทุนลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่
นะค่าปุ๋ยเนี่ย ครับผมแต่ผลผลิตในสวนทางขึ้นมา
ครับผมใช่ครับ
นะครับวันนี้ก็เป็นผลสำเร็จนะวันนี้ พี่ Sakol อยากฝากอะไรให้กับเกษตรกรหรือว่าจุดจำหน่ายที่เป็นราชการราชการอย่างเช่นธกสสหกรณ์เนี่ยอยากให้เขาเอาลงไหมพี่
ครับอยากให้เชิญชวนเกษตรกรมาใช้ปุ๋ยตัวนี้นะครับเพราะปุ๋ยตัวนี้มันลดต้นทุนได้จริงๆ
ครับผม ครับ
ครับผมแล้วใช้สามารถใช้ได้กับคู่สารเคมีอะไรก็ได้
ครับ
ครับผม โดยไม่ต้องไปพึ่งกับสารเคมีไอ ฮอร์โมนตัวอื่นเลยเพราะสามารถใช้เป็นแทนฮอร์โมนได้เลยทั้งฮอร์โมนทั้งปุ๋ยเลยตัวนี้
ครับ ครับซึ่งตอนนี้สินค้าเราใหม่นะฮะจุดจำหน่ายยังไม่ค่อยมีเลยเข้าเกษตรกรอยากใช้เนี่ยอยาก
ถ้าอยากใช้ก็มีที่สหกรณ์ตามสหกรณ์และตามธกสครับผม
สหกรณ์ ธกส
ครับผม
แล้วบางจุดพี่ที่คือธกสยังไม่ลงอยากให้เขาลงไหมพี่
ก็อยากให้เขาอ่าลงไปจุดจำหน่ายไปครับเพราะตรงเนี้ยมันใช้ดีจริงๆครับ
ครับผม ครับเพราะเราเองก็ไม่ใช่ขายตรงนะเราเป็นขายส่งนะฮะเราเล่ขายไม่ได้
ครับผม ครับผม ครับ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 
ครับอยากให้หน่วยงานรัฐหรือเอกชนที่เขาทำเกี่ยวกับการเกษตรอย่างเงี้ยขายของเกษตรอยากให้เอาลงบ้างนะพี่เนาะ
ครับ ครับผมครับครับครับ
เราจะได้หาซื้อได้ง่ายขึ้น
ครับผม
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะพี่ Sakol นะครับที่ให้เรามาเก็บรายละเอียดตั้งแต่โอ้โหปลูกเลยพฤศจิกาปีที่แล้ว
ถ้าปลูกแล้วตั้งแต่กาครับใช่ผมครับ
นะครับแล้วเราก็รอถึงปีนี้ถึงเกี่ยวแล้ว
ครับผม
นะครับวันนี้ยืนยันได้นะพี่นะ
ยืนยันได้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับผม
ครับผม ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ Sakol มากครับผม
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพบกับรายการเกษตรแนวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะพาทุกผู้ชมไปดูนะครับหลายๆที่ไม่ใช่ที่ที่เดียวนะทั้ง Prathum Thani เลย
ครับผมหลายที่ครับ ครับผมครับใช่ใช่ใช่
นะครับครับผมวันนี้สวัสดีครับ